โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Dead by Daylight นะครับ เหมือนเดิม อยู่กันในด่านอะไรวะเนี่ย ด่านใหม่ ด่านใหม่ของคอมนะครับ ปกติเล่นแต่มือถือนะครับ โอเค ไม่รู้ว่าเจอตัวละคร ตัวฆาตกรอะไรนะ เรามาลุ้นกัน ตอนนี้เราเอ้ย ทัปเปอร์ ทัปเปอร์ปะวะ ทัปเปอร์ ทัปเปอร์ ไอ้เหี้ย ใช่เลย ทัปเปอร์นะครับ เปอร์กำลังหาอยู่นะครับ เอาไงดี เล่นก่อนเลยป่ะ เพื่อนมันไล่เพื่อนแล้ว เล่นเลยเล่นเลย มันไล่เพื่อนอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ล้มนะฮะ มาเริ่มช่วยปั่นหน่อยแล้ว ทัปเปอร์หรือ น่าจะเป็นทัปเปอร์นะ เฮ้ยชิบหาย ไปกลัวอะไร อย่าไปกลัวอะไรฆาตกรเนี้ย ปั่นก็ปั่นไปดิ เฮ้ยน่าจะเป็นในนี่ว่ะ ด็อกเตอร์ เฮ้ยเหี้ย แตกสองรอบแล้วกู มาแล้วครับ มาแล้วฮะ ทัปเปอร์ครับ ยังไงครับ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมา เรามองไม่เห็นนะ จังหวะนี้ ยังไงวะเนี่ย มันจุกยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยด่านนี้มันจุกยังไงวะ เดี๋ยวก่อน จุกไม่เป็นครับ เออะเข้าบ้านฟ้าไปก่อนนะ จุกยากมาก แป๊บนึง อยู่ใกล้ไปก่อน อยู่ใกล้บ้านฟ้าไปก่อน เฮ้ย บ้านฟ้ามันหน้าตาแปลกๆวะ ต้องใช้ได้ทีเดียวด้วยกล่องพยาบาลเล็กอะ เรียบร้อยหมดละ ไล่เพื่อนอยู่ไล่เพื่อนอยู่ เฮ้ยมันจุกยังไงวะเนี่ย แมสแม่งแปลกๆว่ะ เพื่อนโดนอีกแล้ว เพื่อนโดนไม้แรกนะครับ มีคนไปช่วยเพื่อนบอกว่าวะเนี่ย เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะตัวเธอ มีใครไปช่วยไหมวะ ปั่นได้สักครึ่ง ปั่นได้ครึ่งหนึ่งกัน ไม่มีใครใช่ไหม ต้องเป็นเราสินะ ต้องเป็นเรานะสินะ โหไกลมากเลย โอ้ ไม่มีใครจริงๆครับ ไหนวะเฮ้ย ไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยไปไหนวะ สัตว์ล้มสองเลยจังหวะนี้ต้องช่วยคนนี้ก่อน โหนั้นลงเบ็ดเม็ดเลยว่ะ ยากละเกมนี้ยากยากมาก เฮ้ยอย่าดิ้นดิเฮ้ย วางแท็บเอาไว้เหี้ย ไม่วางว่ะ วางแท็บวางแท็บไอ้เหี้ย มามาดิ ไม่ไปไหนอะ โอ้โหเหี้ยเครื่องปั่นยังอยู่ห้าเครื่องอยู่เลยวะ แย่แล้ว โคตรแย่ เครื่องปั่นยังห้าเครื่องอยู่เลย พ่อน่าจะมา แล้วไงอะครับแล้วไงอะครับ แล้วไงไล่กูครับ ไล่กูด้วยครับแล้วไงอะครับ เฮ้ยเชี่ยมั่งปล่อยวะ แล้วมั่งไล่กูต่อเลยสัส โอ้โหมันหมุนยากไอ้เหี้ยมันหมุนยากมากเลยครับ โอ้โห โอ้โหโดนแหลกเลยวะไอ้เหี้ย โดน ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ ไอ้เหี้ยด่านนี้แม่งจุกไงวะเนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งรีบมา โอ้เรียบร้อยเลยครับ จบแล้วฮะ จบแล้ว ปล่อยตายแล้วนั่น เรียบร้อย โหนิดเดียวเอง ลองดิ จบเลยเฮ้ย เรียบร้อยสัตว์ จบเกม โอเคครับ ตายหมดครับผม คะแนนเราสูงสุดนะแต่ ฆาตกรแม่งเปิกเต็มเฮีย จบแล้วครับ